ห้าร้อยหกสิบหก
มาแล้วครับ
เลขที่ออก
ล่างหนึ่งหก
เก้าสองสองหกศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้า
เก้าสองสอง
หกศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้า
พี่น้องหกศูนย์ห้า
อีกครั้งนะคะรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก
เอาเข้ากันหลายสำนักได้ทีเดียว หก
เลขที่ออก
ครับผม
เก้าสองสองหกศูนย์
หกศูนย์นี่หลายหลายเนาะ
หกศูนย์ห้า
ห้า โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล
ล่างหนึ่งหกได้พี่น้องเด้อหกข้างบนข้างล่าง
มาท่าน
เลขที่ถูกรางวัลคือเก้าสองสองหกศูนย์สี่เก้าสองสองหกศูนย์สี่
อ่า หก ศูนย์ห้า สามตัวบนพี่น้อง
และเก้าสองสองหกศูนย์หกเก้า
เอาพี่น้องเนาะใครที่มีโชคมีหมานพี่น้องเนาะสลากกินแบ่งรัฐบาลออกไปแล้ว เนาะเอาเอมินจะจะมาสรุปให้ได้พี่น้องเด้อบนออกหกศูนย์ห้า ล่างหนึ่งหกเนาะ อ่าผู้ใดเขาแน่พี่น้องเนาะเอามาเบิ่งรับชมรับฟังนำกันได้พี่น้องเด้อจะได้ติดตามรับชมรับฟังต่อจะได้หาอ่าแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เนาะ เอามาเบิ่งไผเขาแน่ อ่าเอาขาดไม่ได้เลยครับผมเนาะอ่าวิ่งขาดปัดครับผม เนาะ บนวิ่งศูนย์เนาะ เพิ่นจะจับคู่ให้ หาศูนย์ เนาะหาศูนย์ทั้งบนทั้งล่างเลย เนาะ ก็เข้าหาศูนย์ศูนย์หาได้พี่น้องเด้อสุดวิ่งขาดปัด อ่า เนาะ ขาดไม่ได้อันนี้อันนี้คือให้มาตองวันเลย เนาะสำหรับนี่ เนาะเพิ่นเน้นอ่าให้ล่างก็ขึ้นบนพี่น้องเนาะเพิ่นว่ามีแค่นี้มีห้าศูนย์มีศูนย์เจ็ดมีอ่าศูนย์สองเนาะไปกลับเอาเนาะพี่น้องเด้ออ่า เข้าอีกแล้วสำหรับวิ่งขาดปัดเนาะแต่ว่าให้ล่างขึ้นบนพี่น้อง เนาะศูนย์หกก็มี อ่าโค้งสุดท้ายเพิ่นก็ให้มาสี่ เนาะ ก็ถือว่าเข้าพี่น้องมีให้เห็นอยู่เนาะนี่ ให้ต้องว่าก็มีแต่บ่พี่น้องห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนาะเพิ่นให้กลับเอาเนาะ เอาอันนี้ก็ถูกครับผมเนาะ เอาผู้ต่อไปก็คือ นี่ ปูเจ็ดสอง เนาะเน้นล่างพี่น้อง ตัดหัวออก ตอนเน้นล่างศูนย์หาศูนย์หาขึ้นบนเนาะตัวนี้พันตัดหัวออกให้หนึ่งหาว่าสั่นกันหนึ่งหกเลย เนาะ ศูนย์ห้าปูเจ็ดสองนะพี่น้องเด้อ เข้าครับผม เอาตามต่อเด้อพี่น้องเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ เนาะเอา อันนี้ เรียก ปูชีพเขาอ่าเพิ่นให้มาเป็นงวดแรกเด้อพี่น้องหลายงวดแล้วแหละแต่ว่าไอ้นี่มาลงให้ปูว่าอ่าเพิ่นวิ่งหานี่บ่เคยพลาดบ่เคยหลุดเนาะก็เข้าตัวเลขวิ่งเนาะ เพิ่นว่าบ่หลุดครับผม เอาปูหวน ปูหวนก็เข้าชุดเด่นต่องวดคือวิ่งครับวิ่งหก เพิ่นว่าประมาณน้ำกันหกกับเก้าประมาณน้ำกัน เนาะก็เขาเรียกวิ่งเพิ่น อ่าปูวัดป่าอุดรครับผมเนาะ เอา เกือบมันแตกสามตัวพี่น้อง เก้าศูนย์ห้าปูนิมิตฝันต่อต่องวดผมเลยเนาะกับแปดศูนย์เปิดออกหกศูนย์ห้าพี่น้อง เนาะแตก แตกครับผม และโค้งสุดท้ายเมื่อเช้านี้เนาะปูว่าคันหนึ่งปูฟันให้จังสี่ เนาะก็เลยมาคันหนึ่งก็เลยฝากแอดมินมา อ่าหกหนึ่งห้าห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งหกจังสี่ละพี่น้อง เนาะก็เลยเข้าทั้งบนทั้งล่าง เนาะตัวนี้ ก็เข้าครับผมเนาะสำหรับปูวัดป่าอุดร เอาโศกๆเข้ามาแล้วงวดนี้พี่น้อง เนาะไผวิโศกมีหมานเดี๋ยวโทรปูนะครับเด้อ เนาะเอาตามต่อกันพี่น้องสำหรับ ปูนี่ฝันถือว่าแม่นยำเลยเนาะ ปูตีให้มา พอปูก็บอกอยู่หกกับเก้ามันตัวเดียวกันมือเศร้านี่ก็คือกัน ให้ฝากแอดมินมาห้า อ่าอาจจะเป็นหนึ่งเก้าบอกหรืออาจจะเป็นห้าหนึ่งหกคือตัวกันเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ เอาเข้าทั้งบนทั้งล่างครับผมปูวัดป่าอุดรเด้อใครที่ตามเนาะ อันนี้ปูคุณใหญ่ ปูคุณใหญ่ก็เน้นนี่พี่ปูว่าระวังเลย อ่ามีศูนย์มีหนึ่งมีหกนี่ปูปูว่าสามตัวนี่คือระวัง ก็เข้าหนึ่งหกด้วยพี่น้องเด้อแต่ว่า นะ จับคู่ เนาะปูว่าจับคู่ปูให้เน้นศูนย์หกหนึ่งหกปูบ่ได้จับให้แต่ว่าว่าเขาเลข สี่ตัว เนาะ สำหรับปูคุณใหญ่ครับผมเนาะเอาก็มาตามต่อกันละพี่น้องเนาะ เอาต่อไป เจ๊แต๋วครับเจ๊แต๋วชุดเลขวิ่ง เลขเจ๊แต๋วเกาหลีครับผม เพิ่นว่ามีหนึ่งกับสี่ เนาะบ่มีหลุดแต่ว่าเพิ่นเน้นสี่เพิ่นก็เลยว่าเอามาทั้งชุดเลยทั้งหนึ่งทั้งสี่เนาะเพิ่นได้จับคู่ให้พี่น้อง เนาะ แต่เพิ่นจับคู่ให้หนึ่งเก้ากับหนึ่งสี่ เนาะแต่ว่าออกหนึ่งหกพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเลขวิ่งมาแล้วพี่น้องถือว่ามาเลย เนาะ เอาสำหรับ แนวทางเจ๊แต๋วครับ กลับมาตามต่องวดต่อไปได้อพี่น้องเด้อ เอาเซียนสุรินทร์ เซียนสุรินทร์จะวิ่งหา บน เนาะ ก็เข้าเลขวิ่งได้พี่น้องเด้อเซียนสุรินทร์เนาะเพิ่นจับคู่ให้หนึ่งหนึ่งห้าก็บ่เข้า เนาะแต่ว่าเพิ่นเข้าเลขวิ่ง เลขวิ่งเซียนสุรินทร์นี่บ่ทันได้หลุดเด้อพี่น้องเด้อ เนาะผู้ใดที่รอคอยเลขวิ่งก็บ่ทันได้หลุดจักเที่ย แล้วจับคู่ให้ บ่ค่อยเข้า ถ้ามาก็คือมาตรงๆครับผม เนาะเอาปูมาไหม เนาะพี่น้อง ปูมาใหม่มาเข้าตรงนี้ครับ เนาะ ปูมาใหม่ อ่า เพิ่นกันไว้พี่น้องเห็นบ่เพิ่นว่าสามเจ็ดหกเพิ่นฝันจังได๋เนี่ยมีฝัน เนาะ สามเจ็ดหกก็เลยว่าอาจจะบ่ชัดเจนก็เลยไปกันไว้เป็นสามหนึ่งหกกับเข้าหนึ่งหกได้พี่น้องเด้อ สำหรับปูมาใหม่ นะครับเนาะเอาอันนี้เข้า ปูมาใหม่เข้าครับผมเนาะเข้าแทบทุกงวดเหมือนกันสำหรับปูมาใหม่เอาเพราะว่าเป็นเลขสูตรเลขคำนวณปูก็รอติดตามน้ำกัน อ่าจำซื้อไว้พี่น้องปูมาใหม่เลขยังไม่หลุดเลยนะพี่น้องเด้อ อาจารย์เล็กครับผมอาจารย์เล็กนี่เลขเอ่อ เป็นควันลอยขึ้นมานี่เป็นค่าใจอยู่เพิ่นว่า เนาะเก้าเจ็ดหกเก้าหนึ่งหกนี่เพิ่นจะสิว่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่า นี่ เนาะเพิ่นก็เลยให้เอากันไว้ซะหนึ่งเก้าสองเก้าเนาะแต่ว่าก็ บอกหนึ่งหกซะ เนาะพี่น้องเอ้ยระวังเนาะนี่แหละระวังหลายเจ็ดกับหนึ่งนี่ เนาะสำหรับอาจารย์เล็กเม็ดเดียวครับผม เอาตามต่อได้พี่น้องเด้องวดต่อไปตามต่อครับผมเนาะสำหรับนี่ก็เลขออกมากสิแหละ ก็ฝากไว้พิจารณาเบิ่ง ใครที่รอแนวทางเนาะ แต่ที่สำคัญครับผมคือขาดไม่ได้เลยเนาะเพราะว่า แนวทาง ที่ทางช่องหาฝากกะ ยัง ถือว่าก็มีให้เห็นอยู่พี่น้องเนาะ ตัวเด่นตัวร่องก็วิ่งวิ่งขาดปัดนี่เพิ่นก็มาให้ชุงวดว่าหันกะวิ่งยังบ่หลุดคือกัน เนาะยังไม่หลุดครับผมงวดนี้ก็อันนี้คือให้มาต่องวดเลยเนาะมีแค่นี้เพิ่นว่าคัดจะมาจะมาแค่นี้ อ่าน้อยชุดจริงๆเนาะเพิ่นว่าก็ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์สองเพิ่นให้ต่องวดมาเลย เนาะก็มาออกอ่าห้าศูนย์เนาะห้าศูนย์ ศูนย์ห้า เนาะพี่น้องเด้อ จับคู่บ่ถือก็ซื้อเนาะพี่น้อง ว่าสั่นก็ มีโอกาสเฮ่ตึมเลยทั้งบนทั้งล่างคือกัน เนาะเพราะตัวใดเพิ่นก็เขียนให้ได้แค่นี้เห็นบ่ นี่ก็มีแค่นี้ครับผมเนาะเด็กเพิ่นเพิ่นว่ามีซ้ำนี้ เนาะนี่ อ่าออกศูนย์ห้า ห้าศูนย์ เนาะ ตามต่อแล้วพี่น้องใครที่โชคมานขอให้มีอ่าแต่ควบสุขควบเจริญเลขวิ่งเห็นบ่ นี่ ก็ออกตัวกลับ เนาะอันนี้หกสองออกเอ่อ ออกหนึ่งหก เนาะแต่ว่าก็มีห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่แหละพี่น้องที่ให้เห็นนะ เอาประมาณนี้ครับผมเนาะฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่ง ให้พี่น้องเด้อใครยังไม่มีโชคงวดหน้าค่อยว่ากันใหม่ เอาตามนี้ละตั้งใดตั้งติดตามรับชมรับฟังน้ำกัน เนาะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคน อ่าร่ำรวยเงินทองนะพี่น้องเด้อ เอางวดหน้าว่ากันต่อไปนะผู้ใดที่ ได้แน่ผู้ใดที่เข้าอีกแน่ ติดตามไปกับทางช่องนะพี่น้องเนาะทางช่องเดินทางตามหา ตัวเลขแนวทางเด็ดๆฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอให้มีโชคมีหมาน้ำกัน เนาะ ก็มีหลายช่องทางไปเบิ่งน้ำกันเอาเนาะสำหรับแนวทางที่ทางช่องหาฝาก เนาะอย่าพลาดครับผมเนาะสำหรับ อ่า แล้วก็อย่ารอใครที่รอแนวทางอ่าลาวพัฒนาอ่าวิ่งขาดปัดก็รอเนาะจันทร์พุธศุกร์เข้าแทบทุกงวดที่กันสำหรับลาวพัฒนา เด้อพี่น้องเด้อ เอาตามนั้นครับผม อืม ขอมีโชคมีหมัน เนาะร่ำรวยเงินทองทุกคนครับผมสวัสดีครับ